บำรุงกันต่อไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เชิญชวนนะคะ บริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันค่ะ เมนูบำรุงเลือดวันนี้มี กระเจี๊ยบนะคะ ฝีมือพี่สุนันท์ และมะพร้าวจากสวนพี่ชายที่น่ารัก 3P นะคะเฮียเสิร์ชส่งมา แล้วก็นี่เลยค่ะ สลัดมะม่วง กล้วยน้ำว้า ส้มของพี่ซังนะ แล้วก็นี่นะคะ มีส้มจี๊ดแล้วก็ใบชะพลู ฟักทอง วันนี้เดี๋ยวเราจะดื่มนมนะคะ กับข้าวต้ม จะทำเมนูเพิ่มน้ำหนักกันหน่อยนะคะ คือมะเขือยาวชุบไข่ ไม่ใช่ไข่ทอดเป็นแป้งถั่วแค่เอาแป้งถั่วลูกไก่ใส่น้ำคนให้เป็นครีม หั่นมะเขือยาวพอบางๆ แล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันมะพร้าวเลยแล้วนะคะก็วันนี้ก็พาไปกินนิดนะคะพิษของกิเลสเซลล์33นะคะใครโดนไปบ้างบอกมาหน่อยซิว่าเสียไปเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกจ่ายเงินไปก็ได้ของคืนมาแล้วกันนะคะ ใส่กระทะ วันนี้ใช้น้ำมันน้อยนิดนึงแป้งถั่วลูกไก่เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ลองดูนะคะ รับรองไม่ขาดโปรตีนทดลองมาแล้วกับตัวเองนะคะ เพราะว่าจากที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ค่อยๆลดละไข่มาเรื่อยๆนี่นะจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปี 53 54 55 6 57 13 14 ปีนะ แล้วก็ไปดูประวัติเนาะบริจาคเลือดครั้งสองหลังออกจากค่ายแพทย์วิถีธรรมเดือนกันยา 55 ก็ไปบริจาคพฤศจิกา 55 ที่ศูนย์ประเทศ หลังจากนั้นก็ไปเริ่มบริจาคเกล็ดเลือดตอนที่พี่แก้วบอกเพิ่มน้ำหนักให้ได้ 55 โลเกือบแย่นะแต่ก็ทำได้นะคะ แล้วก็บริจาคถึงครั้งที่ 47 แล้วต่อไปครั้งที่ 48 นะคะ ดูแล้ว แล้วก็เกล็ดเลือดล่าสุด 298,000 นะ มีอยู่อันนึงที่ drop ลงมาเพราะว่าเรานอนดึกหลายวันมากๆ 10 กว่าวันตอนไปทำว่าไปก่อน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเท่าไหร่เราต้องเพิ่มน้ำหนักนิดนึงนะ รู้สึกกินน้อยไป IF หรือเปล่าไม่รู้ผอมวันนี้เรา แอบเติมนะคะซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะคะ เพื่อว่าจะทำให้เขาเรียกว่ากินอาหารรสจัดแล้วมันจะกินเยอะนะ ถ้าจะเพิ่มน้ำหนักต้องกินอาหารรสจัดเข้าไว้ แต่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วกินจืดมันจะเบาสบายตัวกว่า แต่ก็นะเพื่อเป้าหมายให้น้ำหนักขึ้นอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะผอมเกิน ข้างเรียบร้อยนะคะ อุ้ยคุยเพลิน ไฟแรงก็ไปจิ้มน้ำพริกนะคะ เราหุงข้าววันนี้ผสมถั่วเลนทิลด้วยนะ แล้วก็ถึงแม้จะอากาศร้อนแต่เรามีการปรับสมดุลด้วยแตงโมจากเฮียเซอร์ไอศกรีมแตงโมนี่นะคะไอศกรีมแตงโมแท้ๆเพราะว่าทำจากแตงโมจริงๆนะคะเดี๋ยวเราก็จับที่เปลือกแล้วก็กัดได้เลยนะคะสดชื่นมากลองทำดูนะคะง่ายมากแค่ปอกแตงโมล้างให้สะอาดเข้าช่องแช่แอบเปิดดูใช้หม้อจิ๋วไว้ก่อนนะจากหม้อดิจิตอลอันนั้น หมดเกษียณไปก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะอันตรายเรียบร้อยแล้วก็มาขอ watercress ไปใส่ ใน เป็นกับแกล้มหน่อยนะคะ จริงก็เอากรรไกรมาตัดนะคะเนี่ย พลังอาหารตามลำดับกันได้เลยนะคะเรียบร้อยกินเยอะขนาดนี้โอ้โห ตามลำดับอย่าลืมนะคะดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุลที่ถูกกับคุณ แล้วก็ถ้าใครจะกินโปรตีนจากอันนี้ก็เป็นนมนะคะ มาค่ะพร้อมกันเลยวันนี้มะนาวเมื่อวานนี้ แวะซื้อไม่ทันนะคะไม่มีที่จอดเราก็จะใช้ส้มจี๊ดจากสวนของเราก่อนนะคะโอ้นี่นะคะบีบน้ำไว้แล้วส่วนเปลือกอันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นน้ำมะนาวอุ่นแต่เป็นน้ำส้มจี๊ดแทนนะคะ เปิดดูไปเลย คนสัก1 นาทีอันนี้เราก็ใส่น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้นะถ้าใส่น้ำอุ่นมันก็จะมีเขาเรียกอะไรกลิ่นของส้มขึ้นมา กินเยอะขนาดนี้ ก็เพิ่มเป้าหมายที่ชายทำว่ากินเยอะขนาดนี้หมดไหมเนี่ยหมดเลยครับจะคิดดูน้ำหนักไม่ขึ้นสักที นี่ส้มจี๊ดก็ทำได้เหมือนกันนะ1 นาทีก็จะแบบเป็นครีมเหมือนโยเกิร์ตเลยนะคะอ้าวช้อนแก้วทานด้วยกันเลยนะเอายังหนึ่งสองสาม อร่อยเหมือนกันแฮะเออโอเค การหมดอะไรสักอย่างนึงอาจจะเป็นข้อดีนะ เพราะเราจะหาสิ่งใหม่ๆมาทดแทน อุ๊ยเหมือนโยเกิร์ตที่แบบมีกากใยลองกินเปลือกทั้งเปลือกเลยนะ โอเค เหมือนทานข้าวในบรรยากาศร้านอาหารเลยนะคะมีเสียงดนตรีบรรเลงประกอบนิดนึง ทำให้เจริญอาหาร โอเคสูตรนี้เด็ดเหมือนกันนะลองทำดูนะคะ แล้วก็ไอติมแตงโมนะ โอ้อันนี้แตงโม จากพี่ชายของเราเฮียเสิร์ชนะคะส่งตรงมาจากพิษณุโลกแต่ว่าพิสูจน์เมื่อวานแล้วก็หั่นแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซนะ สูตรนี้โอเค จริงๆแล้วไม่ได้กะทำไอติมหรอกคือไปแช่นานแล้วลืมถูกไหมความบังเอิญมันก็ทำให้เกิดอีกเมนูใหม่ๆนะ โอเคอ่ะ ไม่ถึงตอนนั่งกินข้าวคุยกับเพื่อนเลยนะเนี่ยถือว่าคุยผ่านจอออนไลน์ด้วยกันเนาะ บรรยากาศดี ไม่เดี๋ยวลองไปโรยผงดูนะว่าเป็นยังไง ถ้าอยากอ้วน สูตรร้านเราไม่ต้องเคี้ยวกลืนเลย โอเคละ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต่อด้วยกล้วยน้ำว้านะคะ ส้มร้อนๆหน่อยนะ กล้วยน้ำว้าเย็นๆ ปูพื้นก่อนนะ แล้วก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นสุกนะคะ อันนี้จากสวนพื้นบ้าน แล้วค่อยทานข้าว กำลังหุงข้าวผสมถั่วเลนทิล แล้วก็จะมีข้าวต้มธัญพืช เจ้าชายนะคะ จากศูนย์นะ อันนี้พี่นงที่สวนให้มานะ แล้วก็นี่ค่ะฝีมือเราอันนี้นะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิค่ะ มะเขือยาวชุบแป้งถั่วลูกไก่ทอด แล้วก็มีฟักทองนึ่งเสริมวิตามินเอนะคะ มีโกโก้พริกกดลดพุงนิดนึงนะ แล้วก็น้ำอัญชัน อย่าลืมนะคะ ทานอาหารตามลำดับ ทานอาหารยั่วยุ